โอ้มันนั่นหน่วยมันไม่ดิบเนาะ
โอ้ชิมเลย
ชิมได้ไหมฮะ ขอชิมหน่อย
อ่ะ
บอกว่ามันส้ม
เพิ่งเปลี่ยนฟันมา
อันนี้มะม่วงอะไร
อันนี้จิ้นหงค่ะ
อะไรนะ
จิ้นหง
จินฮงกับแก้วขมิ้นอันเดียวกันไหม
ไม่เดี่ยวไม่ว่าเนี่ยมันคนละพัน
มันส้ม
เออหวาน
อืมไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
แล้วก็มันส้มๆไง
เนี่ยมันมันออกเปรี้ยวนิดหน่อยมันๆนะหอมๆอร่อย
เออ มันต้องกินไง
อันนี้เอาไปโปะมะม่วงไปโปะกะลีกับอะไรนะ
ไปทำอะไรนะเกาหลี
เกาหลี
จ้ะ
เอามะม่วงส่งกะหรี่ อันนี้
เกาหลี
อันนี้มะม่วงส่งกะหรี่นะผม
มะม่วงส้มกะหรี่
มะม่วงส่งกะหรี่ เกาหลีเกาหลี เออ ชอบพี่ชอบพี่ พูดถูกแล้วพี่
จ้ะ
พี่พี่
ก็นางอยากได้เอาเป็นสิบโลใช่ไหมตอนเรียนมา
ฮะ
สิบโลสองร้อยห้าสิบฝากแม่ไง
สิบโลสองร้อยห้าสิบ
ฝากแม่
สิบโลเอาไปทำไมสิบโล
สิบกิโล สิบโลมันแค่สิบลูกเอง
ไม่